สวัสดีหอมสวัสดีอืมไม่ใช่แล้วแหละอ่ะสวัสดีสวีเดนครับเนาะโอ้เขาบอกช่วงนี้หอมแพงครับ แต่ผมดิสิหอมฟรีบ้าอ่าวันเขาบอกหอมแพงผมก็เลยกินนี่ครับผักบุ้งครับนี่แหละบัวเขาบอกผักบุ้งบำรุงสายตาครับนี่ละโอ้ผมเก็บมาจากท้องไร่ท้องนาครับโอ้แต่ละต้นศาสตร์ข้างเนาะอืมนะแต่เห็นอย่างนี้นะพี่ติดถนนลาดยางได้อย่าบอกใครดิว่าตั้งดิตัวผมดอก <laughs> อันนี้ครับนะเขาบอกพริกที่ดีที่สุดคือพริกสีเกตครับนั่นพริกแดงๆนี่ครับเบ้ยบางแดงโอ้ไม่ติดรู้ไม่ติดรวยครับเนาะติดหีว่าติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกไปแล้วล่ะเดี๋ยวหอมกลิ่นเขาไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าหอมกระเทียมเจียวครับบ้านนี่แหละผมจะผัดผักบุ้งไฟแดงให้กินครับนี่แหละโอ้นี่แหละครับเนาะกินอะไรกินได้หมดครับเนาะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินแต่ผมกินว่ากินกรณีของกินครับโอ้แมนไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวกันนี่ครับผักบุ้งที่เก็บมาจากไร่ไปนะครับใส่ลงไปบูเป็นไงครับนะอันนี้คืออีกเวอร์ชันหนึ่งของผมนะครับเนาะปกติก็จะเห็นอยู่อย่างนี้แหละครับก็อยู่อย่างนี้ตลอดไปแหละโอ้เป็นไงโอ้มันมีหลายเวอร์ชันครับนะถ้าเวอร์ชันแบบหล่อๆรวยๆก็มีนะพูดครับหลังสีชมพูครับนะรีสอร์ทราคาหลักหลายๆร้อยหรือสิสู่เถียงหน้าลอยหลังสีชมพูของผมครับผมละละหม่องมีแห้งเนี่ยนะละเบอร์นี่ครับนะบอกครับชิวๆเขาบอกนี่แหละที่ผักบุ้งบำรุงสายตาครับนะปกติบำรุงสายตาบางในช่วงนี้สายตาฝ้าฟางครับเนาะโอ้เขาบอกว่าเอาเมียซะหน่อยมันสายตาบ่ดีผมก็บ่ได้ซะหน่อยนะนะนี่ครับอายิโนโมโตะใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยถ้าไม่ใส่ผมไม่กินเลยครับเนาะใส่ลงไปถ้าจะให้นัวที่สุดเขาบอกนี่ครับนะเผาไฟลงไปนี่ครับซองใส่ไฟอย่างนี้ครับนี่ความอร่อยมันจะระอุขึ้นมาทางเปลวไฟครับได้อยู่ <laughs> นี่ครับน้ำตาลครับนะโอ้นี่ครับน้ำตาลอีหยังว่าโฆษณาซะหน่อยไม่บอกดีกว่านี่ครับผมไปตัดอ้อยมาผมได้น้ำตาลมาครับนี่แหละผมไปตัดอ้อยที่ดูไบมาผมก็ได้น้ำตาลมาซองนึงครับนี่แหละเบอร์นี่แหละเขาไปเมืองนอกเมืองนาเขาละล่ำเขาละรวยครับเนาะบ่ล้อถูกหวยถูกหวยครับเนาะผมไปตัดอ้อยที่ประเทศดูไบแล้วผมสิรวยได้จังได๋นี่ครับเนาะปีหน้าเอาไหมครับว่าสิไปตัดอ้อยไปปลูกบ้านที่คูเวตว่าสิคือบ่นะพี่น้อง <laughs> นี่ครับพวกเขาเป็นนวดเขาเป็นหนาบเขาละล่ำเขาละรวยก็อยู่ดูไบเนาะแล้วผมไปตัดอ้อยพระนามสีด้วยแล้วเขาได้จังได้ล่ะพี่น้องต่อไปคือนี่ครับเนาะ <coughs> ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วดำครับใส่ลงไปโชเดะโชเดะโชเดะนั่นครับเนาะถ้าไม่แซ่บนี่ผมบอกเลยคุณคือคนป่วยทันทีนู่นเลยครับพิกัดเก่าพิกัดเดิมบ้านสั่งคุณหมอโกะคนสวยโอ้คนสวยนะปานนี้ที่นาบูดพูดอยู่เนาะทำทะลามเติมด้วยน้ำเรียกว่าตามด้วยน้ำครับเนาะหยดลงไปผมจะเห็นเป็นเทคนิคที่ง่ายกว่านะช่วยไม่หมดละบัด โอ้ยนะ เขาเรียกว่าลีลาครับ ลีลา หย่อนลงไปสักหน่อย สักหน่อย ต่อไปคือการโคเลเลย คือการคนนะครับ เบอร์ไปไหนครับ มาเถอะ เออ ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ความอร่อยมันเตะตาผมครับ ผมจะรีบทำให้มันเสร็จแล้ว ผมกลัวตาผมช้ำ ไปเถอะ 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 เป็นไงครับนะ พุทธ เฮียบ่ซะเนาะ ชิเด้อ นั่นแหละครับ อืม มันจะได้บำรุงสายตาหรือเปล่านี่ ความอร่อยมันเตะตาผมซะตาผมจะได้บำรุงแล้วนั่นนี่ โอ้ย ผมรีบกินดีกว่านะครับนะ เบอร์ตรงนี้ ผู้ใดแก้วคือควันไหล โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ ผัดผักบุ้งเราผัดพอประมาณ เรียกว่าผัดพอกระเทินนะครับ วิตามินมันจะเยอะอยู่ตรงนี้แหละ เขาบอกคุณแล้วล่ะ เบ้อ ตรงนี้ คือเก๋ถูวะ คือเท่ถูวะ อันนี้สนใจหรือเปล่าครับนะ ฝากหน่อยนะครับ ฝากไปซื้อแนวมาแก้ว ไม่ใช่ดิ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ ถ้าแม่ฮ้างกดไลค์ แม่หม้ายกดแชร์ แม่ลูกอ่อนกดติดตามนะครับนะ ผมจะตามไปกดขึ้นถึงห้องเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย นะ